ก็โดนขนาดนั้นก็ต้องมีโมโหบ้างแหละครับเอาครับบาบักไม่สนครับเดินเข้ามาเอาบวกเป็นบวกโป๊กนะครับ นี่ครับแม่มีทั้งหมัดดูครับหมัดนี่ค่อนข้างคมเอาละครับโจ๊กเกอร์ไม่ง่ายแล้วนะครับแม่บาบักยกแรกนี่มาแบบดุดันเลย
ซ้ายครับ โอ้ยตั้งศอกซ้ายครับแม่ยังไหวครับ โจ๊กเกอร์ยังไหวแต่เจอแข้งครับต่อยคืนครับแม่จังหวะพุ่งไปเจอตั้งศอกไว้ครับเตะซ้ายมา รวบดูขวางครับนี่ครับเป็นเลยครับทางนั้นบามูครับแต่โจ๊กทางนั้นบาบักก็บอกว่าโจ๊กเกอร์นี่ก็แตกเหมือนกันครับเอาครับต่างฝ่ายต่างมีตำหนิทั้งคู่ครับ
นี่ฮะ ที่บริเวณ ตาซ้ายครับของทางด้านโจ๊กเกอร์ครับเลือดเนี่ยไหลออกมา เผลอๆนี่ตาขวาครับก็พยายามจะบวกคืนนะครับ โจ๊กเกอร์เอาละครับถือว่าเติมในส่วนของ ความดุดันเข้าไปด้วย ก็โดนขนาดนั้นก็ต้องมีโมโหบ้างนะครับเอาครับบาบักไม่สนครับเดินเข้ามาเอาบวกเป็นบวก โอ้ดูครับแม่จังหวะบวกการประสานกันแล้วเนี่ย ดูบาบักจะมีความมั่นคง โจ๊กเกอร์ยังมีความหวังครับยกสุดท้าย บาบักเองก็เร่งเยอะนะครับ2ยกที่ผ่านมายังมีความเป็นไปได้หมดนะครับ
ครับบาบัก แข้งขวาสกัดไว้ครับต่อยลำตัวครับโจ๊กเกอร์แล้วจะสับศอกแม่สับฟันสองทีวนไปเรื่อยเวียนไปเรื่อยครับโจ๊กเกอร์สับนี่ครับ พยายามต่อยครับแต่ คือ ขยับเตะขวาไปจะสับศอกครับเจอศอกสั้นๆครับ ต้องกอดไว้เหมือนกันครับบาบัก
กรรมการก็ทำงานหนักหน่อยครับช่วงใกล้หมดยก โจ๊กเกอร์เดินเข้ามาแตกทั้งคู่ ครับชูมือเลยครับไปที่มุมแดงครับ บาบักฮากี้จากอิหร่านครับก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนโจ๊กเกอร์เพชร40,000ไปได้ครับ